สวัสดีค่ะ วันนี้ปองก็จะมาสปอยและรีวิวซีรีส์เรื่อง Lawless Lawyer หรือว่าทนายสายเดือดนั่นเองนะคะ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับแนวกฎหมายผสมผสานการต่อสู้แบบแอคชั่นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกสนานมากเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวคร่าวๆก็ไปทำความรู้จักกับนักแสดงกันเลยนะคะ บงซังพิน ทนายหนุ่มสุดหล่ออดีตนักเลง ผันตัวเองมาเป็นนักกฎหมายเพื่อแก้แค้นให้กับแม่ของเขาด้วยวิธีการทางกฎหมาย ฮาแจอีทนายความสาวที่ซื่อตรงต่อหน้าที่อาชีพของตนเอง ต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยไม่ลังเลถึงผลที่จะตามมา ชามุนซุก ผู้พิพากษาเมืองกีซองที่ประชาชนให้ความนับหน้าถือตาคิดว่าเธอเป็นคนดีเสียสละเพื่อประชาชนมีความยุติธรรมแต่ที่ไหนได้นะคะ เธอมีเบื้องหลังที่เน่าเฟะเป็นคนที่คอร์รัปชันตัวแม่บ้าอำนาจสุดๆ มีความละโมบโลภมาก กระหายในอำนาจอยากครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน อันโอจูอดีตนักเลงใหญ่ที่กลายมาเป็นนักธุรกิจในเมืองกีซองและเป็นลูกน้องลูกสมุนริ้วล้อที่คอยรับใช้ผู้พิพากษาชามุนซุก ก็มาฟังเรื่องราวคร่าวๆกันเลยนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าบงซังพินเนี่ยนะคะเขาก็ได้รับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ส่งมาให้เขาและเขาก็ได้เดินทางมาที่เมืองกีซองนะคะ พร้อมกันนั้นฮาแจอีก็เช่นกันนะคะ เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองจีซองเช่นกัน เนื่องจากว่าเธอเนี่ยนะคะไปมีอะไรนะ ไปมีปัญหานะคะ ชกต่อยผู้พิพากษาที่ที่ตัดสินคดีความไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยทำให้ฮาแจอีเนี่ยโดนอะไรเขาเรียกว่าพักงานนะคะ ก็เลยต้องกลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้านเกิด และระหว่างที่ฮาแจอีกลับมาบ้านนั้นก็ได้ไปเจอแก๊งทวงหนี้ที่มาทวงหนี้บ้านพ่อเธอนะคะ และเธอก็ได้ตามไปที่สำนักงานทวงหนี้ และก็ได้ไปพบกับอ่ะบงซังพินนั่นเอง ในขณะนั้นบงซังพินก็ได้เข้ามาทำการยึดสำนักงานทวงหนี้นี้แล้วก็ได้ตั้งเป็นสำนักงานกฎหมายที่ชื่อว่าสำนักงานกฎหมายที่ไร้กฎหมายนั่นเองนะคะ และฮาแจอีก็ต้องได้มาทำงานให้กับสำนักงานกฎหมายไร้กฎหมายของบงซังพินเนี่ยเพื่อใช้หนี้ให้กับพ่อของเธอนะคะ ในตำแหน่งเป็นเสมียนทนายนั่นเองนะคะ และเรื่องราวต่างๆก็ได้ดำเนินการไปนะคะ จุดประสงค์ที่บงซังพินเนี่ยกลับมาที่เมืองกีซองอีกครั้งก็เพื่อว่าเขาจะมาทำการแก้แค้นให้แม่เขานะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นสมัยที่เขาเป็นเด็กๆ แม่เขาเนี่ยเป็นทนายความเช่นกันนะคะ แล้วก็ได้ถูก คนร้ายฆ่าตายนะคะ ซึ่งคนที่ฆ่า แม่ของบงซังพินก็คืออันอูโจนั่นเองนะคะ และในวันเกิดเหตุนั่นเองนะคะ บงซังพินเนี่ยก็ได้เห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือผู้พิพากษาชามุนซุกนั่นเองนะคะ ซึ่ง เบื้องหลังทั้งหมดนี้เขาก็ ไม่ได้เปิดเผยให้กับฮาแจฮาแจอีทราบนะคะ และที่สำคัญในคืนเกิดเหตุวันที่แม่บงซังพินตายนั้น แม่ของฮาแจอีก็ได้หายสาบสูญไปเช่นเดียวกันนะคะ และ แม่ของฮาแจอีเนี่ยก็เป็นคนช่วยชีวิต บงซังพินไว้นั่นเองนะคะ แต่ว่าบงซังพินก็เก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความลับยังไม่บอกฮาแจอีนะคะ และบงซังพินเนี่ยยังได้รู้ความจริงอีกว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่ส่งสมุดบันทึกเล่มนั้นไปให้เขานั่นก็คือผู้พิพากษาชามุนซุกนั่นเองนะคะ ตอนแรกเขาเข้าใจว่าแม่ของฮาแจอีเป็นคนส่งไปให้นะคะ แต่ที่จริงแล้วก็คือผู้พิพากษาชามุนซุกนั่นเอง เหตุผลที่เขาส่งสมุดเล่มนี้ไปให้ก็เพราะว่าต้องการให้บงซังพินเนี่ยกลับมาแก้แค้นแล้วก็กำจัดอันอูโจนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแผนซ้อนแผนอีกทีหนึ่งของผู้พิพากษาชามุนซุกนั่นเองนะคะ ก็ Lawless Lawyer เป็นซีรีส์ที่สนุกน่าติดตามมากนะคะสำหรับปองให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊แอคชั่น หรือไม่ว่าจะเป็นฉากที่สู้กันในศาลก็สนุกไม่น่าเบื่อนะคะ โดยเฉพาะพระเอกหล่อมากนะคะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่มีทั้งหมด สิบหก อี พี แต่เป็น สิบหก อี พี ที่คุ้มค่าแก่การเสียเวลารับชมมากดูแบบไม่น่าเบื่อเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ